สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ valvular Heart Disease นะครับ หลังจากที่เมื่อตอนที่ 6 นะครับ เราได้พูดกันถึง General care ของผู้ป่วยนะครับ ตามสไลด์นี้ว่าเรามีการแบ่งผู้ป่วยเป็น asymptomatic mild moderate disease asymptomatic severe disease แล้วก็ symptomatic severe disease นะครับ แล้วผมก็ leave ไว้ว่าเรามีการดูแลผู้ป่วยอย่างไร เรามี General care อะไรบ้าง เรามีการ prophylaxis infective endocarditis ยังไงบ้าง แล้วก็เราจะมีการ follow up echo ที่ห่างขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงว่าคนไข้ที่มี severe valvular disease เนี่ยมักจะมี indication for surgery นะครับ แล้วก็เราจะมาคุยกันต่อว่าในแต่ละ valve disease เนี่ยเรามีประเด็นอะไรเป็นพิเศษกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันด้วย aortic stenosis นะครับ aortic stenosis เนี่ยเป็น valvular heart disease ที่เจอบ่อยมากนะฮะเท่าที่สอนนักเรียนมาเนี่ยนักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่จะเคยตรวจคนไข้ aortic stenosis นะครับ เป็น disease ที่ prevalent ที่สุดอย่างน้อยก็ในวอร์ดนะฮะสำหรับ aortic stenosis เนี่ยถ้าเกิดใครจำตอนที่ผ่า gross anatomy ได้นะครับ จะจำได้ว่า aortic valve เนี่ยมันมีเป็น 3 leaflet นะครับ ตามรูปซ้ายบนนะครับ entity ที่เราเจอบ่อยที่สุดของ aortic stenosis จะเป็น entity สุดท้ายอันนี้นะครับ คือ calcified tri-leaflet ซึ่งคนไข้มักจะอายุ 60-70 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเจอ aortic stenosis classic ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับแต่ถ้าเกิด aortic stenosis เนี่ยเกิดขึ้นในคนที่อายุน้อยกว่านั้นเนี่ยก็ให้ระวังไว้ว่าคนไข้จะเป็น congenital bicuspid aortic valve ตามรูปขวาบนนะครับ ก็คือ aortic valve เนี่ยมี leaflet 2 leaflet ที่ fuse กันนะครับ แล้วก็ทำให้มันเปิดไม่ได้ตามปกติทำให้ degeneration เกิดขึ้นเร็วกว่าปกตินะครับทำให้ AS เขาอาจจะเกิดตอนอายุ 50 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ entity ที่อาจจะไม่ได้เจอบ่อยนัก แต่พอเจอได้ในประเทศไทยก็คือ rheumatic aortic disease นะครับ ซึ่งมักจะไม่เกิดเดี่ยวๆนะครับ มักจะเกิดพร้อมกับ mitral valve disease อันนี้ก็เพื่อที่จะ correlate ให้หลาย ๆ ท่านที่เคยเจอผู้ป่วยมาแล้วได้เห็นภาพว่าคนไข้ที่เราเจอเนี่ยมักจะมีสาเหตุอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ AS นี่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็น degeneration บวกลบว่ามี congenital valve anomaly นะฮะมาฟังนิทานเกี่ยวกับ disease progression ของ AS นิดนึงนะฮะ คอของ aortic stenosis เนี่ยก็คือ aortic valve อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อยู่ระหว่าง left ventricle กับ aorta นะครับ เวลาเกิด aortic stenosis เนี่ยก็คือ aortic valve มันแข็งขึ้นก็จะทำให้คน left ventricle เนี่ยมี chronic pressure load นะครับ ventricle จะต้องสู้กับ barrier อันเหลืองดำเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ คิดภาพง่ายๆนะครับว่า valve มันไม่ยอมเปิดนะฮะ ventricle ก็เลยต้องสู้กับ pressure load อยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิด chronic pressure load นะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือเกิดสิ่งที่เรียกว่า concentric LVH ก็คือ LV จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนาเพิ่มความหนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มมี interstitial fibrosis นะฮะ เมื่อ LV หนาขึ้นก็จะทำให้เขารับเลือดได้น้อยลงนะครับ หรือถ้าจะรับเลือดเท่าเดิมก็จะต้องมี pressure สูงมากขึ้น ในทางกลศาสตร์เราเรียกว่า compliance ที่แย่ลงนะฮะ เมื่อ compliance เขาแย่ลงหรือว่ารับเลือดได้ยากขึ้น รับเลือดทีแล้ว pressure สูงขึ้นก็จะทำให้ left ventricular end diastolic pressure หรือว่าเอาง่ายๆว่า LV pressure เขาก็จะสูงขึ้นนะฮะ โดยทั้งสองเหตุผลเลยก็คือเลือดเข้ามาได้ยากขึ้น และอีกส่วนหนึ่งก็คือมี barrier หนาๆอันนี้นะครับ ทำให้ pressure ที่อยู่ในห้อง left ventricle เนี่ย จะต่ำจะสูงกว่าโทษนะฮะจะสูงกว่าตัว aorta ซึ่งเป็นปลายทางของเขานะฮะ คิดง่ายๆว่าสมมติว่า aorta มี systolic pressure ง่ายๆก็คือประมาณ 120 นะครับ เวลา left ventricle บีบเนี่ย pressure เขาก็จะสูงขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับ บางคนอาจจะไป 160 บางคนอาจจะไป 180 นะครับ แล้วพอ systolic pressure สูงขึ้น diastolic pressure เขาก็อาจจะสูงขึ้นตามไปด้วยนะฮะ สิ่งที่ตามมาพอ LV pressure สูงขึ้นนะครับ ตัว coronary ที่ perfuse อยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะ perfuse เข้าไปได้ยากขึ้นนะครับทำให้เกิด myocardial ischemia ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไข้ aortic stenosis มีอาการคล้ายๆ angina นะครับ แล้วถ้าเกิดเกิดนานขึ้นก็จะเกิด myocardial ischemia ตามมาตามด้วย LV systolic dysfunction คือ EF ejection fraction เขาก็จะต่ำลงนะฮะ สำหรับ physical sign ของ aortic stenosis เนี่ยเราเคยคุยกันตั้งแต่ ในตอนที่ 3 ตอนที่ 4 แล้วนะฮะว่า pulse เขาเนี่ยก็จะค่อนข้างเบานะครับคลาสสิกก็คือมี apical heaving แต่ถ้าเกิดเขา progress ไปเรื่อยจน LV เขามี dysfunction แล้วก็อาจจะไม่เจอ apical heaving นะครับ เราจะเจอ systolic murmur ที่ radiate ขึ้นคอนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดต่อถึง sign ที่บ่งบอกความ severe ของ aortic stenosis ที่ผม leave ไว้นะฮะ ผมขออธิบาย physical sign อยู่ 3 physical sign ที่ผมใช้บ่อยๆนะฮะ ก็คือ pulsus parvus et tardus apicocarotid delay แล้วก็ Nibinich A2 ผมจะขออนุญาตข้าม physical sign สุดท้ายที่มีการเขียนในตารางในตำราไว้นะครับ ว่าคนไข้อาจจะมี paradoxical split S2 นะฮะ ผมขออธิบายอย่างแรกก็คือ pulsus parvus et tardus นะฮะ ก็คือ การตรวจ physical sign เนี้ยเราจะเอามือคลำที่ pulse ของผู้ป่วยนะครับ ถ้าให้ดีก็ควรจะคลำที่ carotid pulse นะครับ เพราะว่า carotid pulse เนี่ยจะเป็น pulse ที่ reflect pulse volume ได้ดีที่สุดนะครับ การคลำ pulsus parvus et tardus เนี่ยก็คือคลำไปแล้วจะรู้สึกว่า pulse เขาเนี่ยขึ้นช้ากว่าปกติ ถ้าเกิดเป็นเยอะมากๆนะครับเขาอาจจะค่อยๆตีนิ้วเราทีละนิ้วเลยนะครับทำให้ค่อยๆสัมผัส pulse ได้ทีละนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้ว นั่นเป็นเพราะว่าการที่เลือดจะออกมาจาก left ventricle ออกไปสู่ aorta ได้จะต้องผ่าน obstruction ก่อนนะครับ ผ่าน aortic valve แข็งๆทำให้เลือดเนี่ยต้องค่อยๆสูงขึ้น ต้องค่อยๆมี pressure สูงขึ้นนะครับทีละช้าๆทำให้ pulse เขาทั้ง weak แล้วก็ delay ซึ่ง pulsus parvus et tardus เป็นภาษาละตินที่อธิบาย 2 คำนี้นะครับ physical sign ที่ 2 ก็คือ apicocarotid delay นะครับ วิธีการตรวจ physical sign เนี้ย คุณหมอจะต้องตรวจ apex คู่กับตรวจ carotid pulse นะครับ เพื่อที่จะประเมินว่าการเกิด apical impulse ที่ PMI นะครับ และการที่เกิด pulse ที่ carotid เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันหรือไม่ ถ้าเกิดคนไข้มี AS ก็จะทำให้เมื่อ ventricle บีบหนึ่งครั้ง ventricle จะกระแทกมือเรา แต่ยังไม่เกิด pulse ขึ้นทันที จะใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่จะเกิด pulse ขึ้นได้ทำให้มือที่คลำ PMI และมือที่คลำ pulse ที่ carotid เนี่ยคลำ pulse ได้ช้ากว่ากันนะครับ เกิดแรงที่ PMI ก่อน แล้วค่อยเกิดแรงที่ carotid อีกทีหนึ่งเรียกว่า apicocarotid delay นะครับ ส่วน physical sign สุดท้ายก็คือ diminish A2 นะครับ หรือว่า single S2 นะฮะ คือเสียง 2 เนี่ยมันเป็นเสียง A กับเสียง P นะครับ เป็นเสียงคู่กัน การเกิดเสียง 2 เนี่ยเป็นเสียงปิดของ aortic และ pulmonic valve ทีนี้เวลาการปิดที่จะมีประสิทธิภาพและทำให้เกิดเสียงได้เนี่ย valve จะต้องเปิดได้ดีก่อนนะครับ ถ้าเกิด valve ของผู้ป่วยเปิดได้ไม่ดีนะครับ ก็คือเปิดแง้มๆนะครับ ตอนปิดมันก็จะไม่มีเสียงเหมือนเวลาเราเปิดประตูเปิดแง้มๆเวลาปิดก็อาจจะไม่มีเสียงนักใช่ไหมครับ การที่เสียง 2 ของผู้ป่วยเบาลง หรือว่าถ้าเกิดฟังแล้วมีแค่component เดียวนะครับ ก็แปลว่า Valve หนึ่งของเขาเนี่ยอาจจะตีบมากไม่สามารถเปิดได้ทำให้ไม่สามารถสร้างเสียง 2 ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไซน์ที่เจอได้บ้าง แต่ว่าในทางปฏิบัติผมใช้2ไซน์บนบ่อยกว่านะครับสำหรับ disease progression ของ aortic stenosis นะครับ เป็น disease progression ที่คลาสสิกนะครับ มีการบรรยายไว้ตั้งแต่ปี 1968 ถ้าใครคุ้นๆชื่อคนเขียนก็คือยูจีนบราววอลนะครับ แล้วก็มันก็ apply ได้เกือบจะกับ valvular heart disease เกือบทุกอัน ก็คือในช่วงที่คนไข้ยังไม่เข้าสู่ symptomatic severe valvular disease คือ valve ก็ยังไม่ severe อาการก็ยังไม่มี คนไข้จะมี prognosis ใกล้เคียงกับคนทั่วไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีอาการนะครับ prognosis ของเขาจะแย่ลง แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าคนไข้ที่มี symptomatic severe 2 อย่างนะครับ คือมี severe valvular disease ที่มีอาการมักจะเป็นจุดที่เราจะตัดสินใจ intervene เขานะครับ ให้เขาได้รับการรักษาที่ definite สำหรับ aortic stenosis เนี่ยมีอาการอยู่ 3 อย่างก็คือ angina ตามเส้นสีเทานะครับ syncope ซึ่งก็น่าจะเกิดจากการที่คนไข้เกิด fixed obstruction นะครับ heart ไม่สามารถบีบเลือดออกมาเอาชนะ obstruction ของ aortic valve ได้ทำให้เลือดมาที่ aorta น้อยลง ในเวลาที่เขาพยายามจะออกกำลังกาย ก็เลยทำให้เกิด syncope เพราะเลือดไปเลี้ยง cerebral blood flow ได้น้อยลงนะครับ แล้วก็อาการสุดท้ายก็คือ dyspnea หรือว่า heart failure ตามเส้นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งมีตัวเลขคลาสสิกอยู่ว่าถ้าเกิดเกิด angina ผู้ป่วยเริ่ม present ด้วย angina คนไข้จะมี average survival อยู่ที่ 5 ปี ถ้าเริ่มด้วย syncope จะมี average survival อยู่ที่ 4 ปี แล้วก็โทษครับ 3 ปีครับ ขออภัย 3 ปีนะครับ แล้วก็คนไข้เกิด heart failure หรือว่า dyspnea เนี่ยจะมี Average survival อยู่ที่ 2 ปี ถ้าเขาไม่ได้รับการรักษา เพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวเลขที่คนไข้อาจจะถามเราได้บ้างว่า ถ้าเกิดหมอแนะนำให้ผ่าตัด แล้วถ้าเกิดไม่ผ่าตัดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี้ก็เอาไว้ discuss กับเขา ซินโดรมพิเศษของ aortic stenosis อันนี้ถือว่าฟังไว้สนุกสนุกแล้วกันนะครับ ก็คือมันเคยมีการบรรยายไว้ใน New England เมื่อนานมาแล้วนะฮะของดรไฮนะครับ ซึ่งดรไฮเนี่ยเคยดูคนไข้ aortic stenosis จำนวนหนึ่งนะครับ แกบอกว่าจะเจอคนไข้ aortic stenosis ที่มี associate massive GI bleeding นะครับ ซึ่งมี pathology ที่ colon เนี่ยมี ลักษณะเป็นพวก colonic telangiectasia นะครับ แล้วก็ มีการ postulate ว่าคนไข้ที่มี aortic stenosis เนี่ยอาจจะมีการ bleed ณตำแหน่งนี้ง่ายขึ้น เพราะว่าเกิด decoiling ของ von Willebrand factor นะครับ ก็คือเมื่อเลือดเนี่ยวิ่งออกจาก aortic valve ที่แข็งๆเนี่ยทำให้ von Willebrand factor ที่คอยอยู่เนี่ย decoil ออกแล้วก็ทำให้เสียฟังก์ชันไปนะครับทำให้คนไข้มี bleeding tendency แล้วก็ไปเกิด bleeding ที่ GI tract บ่อยนะครับ ก็เป็น comorbid ที่เจอได้บ้างในคนไข้ AS นะครับ เวลา follow up อยู่บางคน AS ก็ไม่ได้อาการแย่ลงเพราะว่าตัว AS อย่างเดียว แต่ว่าคนไข้มี new GI bleeding หรือว่า new onset iron deficiency anemia ซึ่งเราก็ต้องสงสัยว่าอาจจะเกิด associate GI bleeding จาก Heyde's syndrome นะครับ ส่วนตัวเคยเจอทั้ง ส่วนตัวเจอเป็น occult bleeding นะครับ แต่ว่าก็มีreport ว่ามี massive bleeding บ้างเหมือนกัน บางคนอาจจะเคยจำ ในการเกรด severity นะครับ บางคนอาจจะเคยจำว่าให้จำว่า velocity เกิน 4 เมตร per sec area น้อยกว่า 1 ตารางเซน ซึ่งผมคิดว่าจริงๆ แล้วก็ รู้ไว้ก็เป็นความรู้ประดับนะครับ แต่ การเกรด severity ก็มักจะเป็นหน้าที่ของ cardiologist ที่จะให้ข้อมูลที่แม่นยำกับ ทีม general medicine หรือว่า general practitioner นะครับ ว่าคนไข้คนนี้อยู่ใน stage ไหนของ aortic stenosis นะครับ เวลาทุกคนอ่าน guideline เนี่ยมันจะมีการ classify stage ของ aortic stenosis และ valve ต่างๆ อยู่เป็น A B C D นะครับ ซึ่ง core ของการ classify เนี่ยคือถ้าเกิดเป็น symptomatic severe disease นะครับ มักจะเป็น stage D เกือบทั้งหมดนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น stage C มักจะเป็น asymptomatic severe disease นะครับ ซึ่งก็จะมีdetail ของมันในทางปฏิบัติ ผมแนะนำว่าให้แยกเป็น 3 กลุ่มนี้แหละครับ ว่าคนไข้เป็น asymptomatic mild moderate disease asymptomatic severe disease แล้วก็ symptomatic severe disease แล้วก็เอา มา manage ตามที่ผมแนะนำนะครับ ว่าแต่ละคนก็ควรจะได้การ control comorbid นะครับ ตามกรอบสีม่วง advice prognosis และ progression ให้ diuretics ตามอาการในกรณีที่คนไข้มี congestive symptom นะฮะ follow up echo ตามตาราง แล้วก็ propose ว่า ถ้าคนไข้มี indication surgery ก็ควรจะได้รับการผ่าตัด หรืออย่างน้อยก็ต้องเสนอนะครับ สำหรับการ medical therapy ของ คนไข้ aortic stenosis นะครับ มีข้อควรระวังอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ไม่มีการรักษาที่สามารถ delay progression ของ aortic stenosis ได้ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็คนไข้จะมี comorbid สำคัญคือมักจะมี hypertension อยู่ด้วยตามอายุของเขานะครับ และการให้ anti hypertensive ในคนไข้ที่มี aortic stenosis นะครับ ไม่ว่าจะเป็น diuretic ACE inhibitor beta blocker คือเกือบทุกตัวนะครับ ควรให้อย่างระมัดระวังอย่างมากนะครับ เพราะคนไข้มี fixed obstruction นะครับ aortic valve เขาเปิดแง้มๆอยู่แล้วนะครับ การเพิ่ม cardiac output ไปสู่ aorta ของเขานั้นยากมากอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราให้ anti hypertensive เยอะจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ความดันเขาร่วงง่ายมากนะครับ แล้วก็กู้ขึ้นมายากมาก อันนี้เป็นสไลด์ที่ผมจะแทรกไว้ใน valvular heart disease ทุกอันหลังจากนี้นะครับ ก็คือ indication for surgery นะครับสำหรับ indication for surgery เกือบทุกโรคก็คือ symptomatic severe disease นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น severe disease ที่ไม่มี symptom นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ แต่จะผ่าอย่างอื่นอยู่แล้วสำหรับ aortic stenosis ก็แนะนำให้ทำไปด้วยนะครับ อีก indication หนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าคนไข้ไม่มีอาการอะไรนะครับ แต่เป็น severe disease ปรากฏว่าตรวจตอนที่ตรวจ echocardiography มีผลว่า ejection fraction น้อยกว่า 50%อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เราจับได้ว่าจริงๆแล้ว LV เขาเริ่ม decompensate แล้วนะครับ เขาเริ่มสู้กับ aortic stenosis นี้มานานเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้แม้จะไม่มีอาการเราก็แนะนำให้เขาได้การรับการเปลี่ยนวาล์วอยู่ดีนะครับ ความพิเศษของ aortic stenosis เนี่ยก็คือณปัจจุบันนี้เรามีตัวเลือกในการจัดการ aortic valve ที่ตีบอยู่ 2 วิธีนะครับ ในรูปทางซ้ายก็คือ classic open heart surgery นะครับ เป็น surgical aortic valve replacement อันนี้เป็นรูปที่เอามาจาก intra-op นะฮะ ส่วนเทคนิคที่ emerge มาประมาณ 10-20 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังมีข้อจำกัดในประเทศไทยอยู่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า transcatheter aortic valve replacement บางคนก็ใช้คำว่า valve implantation นะครับ ที่เป็น VI แทนเป็น TAVR หรือว่า TAVI นะฮะ วิธีนี้ก็คืออย่างที่ทุกท่านเห็นก็คือจะใช้เป็น transcatheter นะครับ ทาง interventionist และ cardiothoracic surgeon หรือ CVT เนี่ยก็จะใส่ wire ขึ้นไปทาง vascular access ซึ่งจริงๆ แล้วมีหลายทางมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าทาง femoral artery นะครับ แล้วก็ใส่ตัว catheter ขึ้นไปเพื่อที่จะผ่าน valve แข็งๆ อันนี้นะครับ แล้วก็ทำการ dilate valve ให้ทางออกสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการใส่ valve ตัวจริงนะครับ ซึ่ง bulky หรือว่าใหญ่กว่ามากนะครับ ขึ้นไปทาง vascular access ที่เลือกไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วจะเอาตัว valve อันนี้ไป deploy วางฝังเข้าไปอัดให้มันถ่าง valve ที่แข็งๆ มี calcification เยอะๆนะครับ แล้วก็ให้ valve เนี่ยอยู่ตรงนั้นแทนตามที่ปรากฏในวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนตอนที่จะ implant valve นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะทำให้ valve เนี่ยลงไปยันตัว aortic valve ที่เป็นของเก่าเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าจะได้ valve ใหม่ที่เปิดปิดได้ดีเป็น valve สังเคราะห์ไปแทนส่วนใหญ่หน้าตาก็จะเป็น tissue valve นะครับ ซึ่งปัญหาของวิธีนี้เนี่ยก็คือยังมีข้อจำกัดเรื่อง reimbursement นะฮะ แล้วก็ center ที่ทำได้ก็ยังจำกัดอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าเทรนด์ในอนาคตก็น่าจะกลายเป็นวิธีที่ช่วยให้คนไข้ไม่ต้องทำ Open Heart Surgery ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็วันนี้ผมคิดว่าผมได้ cover ประเด็นที่ general practitioner หรือว่า general medicine ควรจะทราบเกี่ยวกับ aortic stenosis นะครับ การ detect ว่าคนไข้มี severe valvular disease จาก physical signs นะครับ ใช้ pulsus parvus et tardus ใช้ apicocarotid delay และ diminished A2 นะครับ ได้รู้ว่า aortic stenosis มักจะเกิดในคนสูงอายุนะครับ แต่ว่าอายุประมาณ 50 ก็พอจะเกิดขึ้นได้ถ้าคนไข้มี congenital valve anomaly นะฮะ แล้วก็สำหรับ medical management ก็เรายังเป็น supportive care เป็นหลักนะครับ ให้ diuretics เวลาที่มี congestive symptom นะครับ แล้วก็การ surgery ก็จะมี indication ตามที่ผมแสดงไว้ให้แล้ว แล้วก็มี choice อยู่เป็น surgical กับ TAVR ในแล้วแต่ setting ว่าคุณอยู่ใน setting ไหนนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาตาม resource ที่มีอีกทีหนึ่งสำหรับตอนหน้าเราจะมาพูดคุยกันถึง aortic regurgitation นะครับ ก็ไว้เจอกันใน episode หน้าครับ ขอบคุณครับ